ให้เลย ชอบ ต้องชอบเพลงแล้วก็ชอบเพลงนางแล้วภาษาญี่ปุ่นอะคือตอนแรกแปลไม่ออกคือมันแปลว่าเพลงอะไร แปลว่าร้องไงอะ อะไรว่าเท ที่มันมีภาคซีซั่นสองเนี่ย แต่พอไปฟังแปลแค่นั้นอะโอ้โหรู้เลย เหมือนพูดชมโรงแรม แต่ไม่ไม่ใช่แต่ไม่ชมโรงแรม ส่วนฮัทก็เหมือนกันอะอันนี้ฮัทให้แบบเฉยๆแล้วกัน ยังไม่ค่อยชอบ อะไรพี่เกมมากเท่าไหร่ คือพี่เกมเป็นคนซึนอะหรือง่ายๆ ส่วนเจโรซี่ เจโรซี่ เจโรซี่ให้ให้ให้ รักเลยแล้วกัน รักกว่าดำอีกเลยเจโรซี่อ่ะ ตอนแรกเขาเถียงกันว่าอาร์เตอร์ทำสัญญากับแม่ แม่ชาลีหรือเปล่า เออทำสัญญากับแม่ชาลีเป็นเจ้าของแม่ชาลีเป็นเจ้าของวิญญาณอาราเตอร์อ่ะจริงๆไม่ใช่ผิดหมดเลย เจโรซี่ เป็นเจโรซี่ แต่ล่าสุดซีซั่นสอง อาราเตอร์เลียม เป็นอิสระจากเจโรซี่แล้ว แต่ส่วนตัวที่ดูนะ ยังไม่เหมือนยังเป็นอิสระให้ยังไงเดียเจโรซี่ยังเก่งกว่าอาราเตอร์อะได้ยังคุมอาราเตอร์ได้อยู่อะเพราะอะไรอะ อย่าอะไร ผมมองว่าเจโรซี่อะมอบพลังให้อาราเตอร์ ถ้ามอบพลังได้ แปลว่าเอาคืนได้ ถ้าผมนะเจโรซี่อะยังเหนือกว่าอาราเตอร์เยอะ ส่วนในนี้ก็บทบทอย่างน้อยอยู่ เออ เชสเทียก็บทอย่างน้อยอยู่ คือรู้ว่าพี่แกเป็นปีศาจ ง่ายเก่งกว่าอาราเตอร์แน่นอนอ่ะ คนเนี้ย แต่พี่แกเกษียณไปอยู่กับคามายอ่ะ แล้ว ไอ้นี่ในเรื่องมันไม่ได้บอกชัดเจนนะแต่มันมี something ว่า พี่เกกับคามายคบกันอยู่ คาเมล่าเนี่ย คาเมล่าคามายเขาก็คบกันอยู่ เพราะมันมีฉากนึงเห็น เรียกว่าอะไรอ่ะ ตอนที่ คามายไปทำธุรกิจอะ วอล์กอะ คือเครียดมันก็ออกไปเลยอ่ะ แบบรับไม่ได้อ่ะ แล้วก็มีซุ้มแหวนสองวง อันนี้ก็ มันเหมือนสื่อว่าอะไรอะ แยกทางกันพวกนี้ แต่บทพี่เกยังน้อยไปยังยังไม่เคยเห็นพี่แคโชว์พลังเลย เห็นแค่ฉากย้อนอดีตที่พี่เกปาดไอ ฉลามของปลาสัตว์สัตว์สัตว์ทดลองของไอ แบคเตอร์อะ พี่เกงกักพลังไว้อยู่